ค่ะคุณแหม่มคุณฝนคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลไทยจักษุพระราม 3 ค่ะ ที่นี่จะเป็น location หลักในการถ่ายทำละครเรื่องอาคมนะคะ ตอนนี้ทางกองกำลังพักรับประทานอาหารกลางวันอยู่ค่ะ แต่ว่าได้เปิดบรรยากาศให้สื่อมวลชนได้เข้ามาเก็บภาพเบื้องหลังเป็นครั้งแรกค่ะ อีกทั้งยังเป็นการเจอกันครั้งแรกอีกด้วยนะคะ ระหว่างพระนางเจมมา มาร์กี้ราศีรวมถึงนักแสดงนำอย่างอเล็กซ์เรนเดลค่ะ วันนี้ทุกคนเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เพื่อที่จะเข้าฉากค่ะ หนุ่มเจมส์วันนี้สวม character เป็นคิมเจ้าหน้าที่จิตอาสา ขอทำงานกับคุณหมอเอื้อการรับบทโดยมาร์กี้ค่ะ เจมส์สามารถรับละคร2เรื่องได้นะคะ เพราะว่าปีนี้เรียนจบปริญญาตรีแล้ว สามารถลุยงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งบทเรื่องนี้ก็ท้าทายความสามารถเพราะว่าได้เล่นหลากหลาย character ในตัวละครเดียวค่ะ
เพราะว่าเราเรียนปริญญาโทแล้วเรียนได้แค่อาทิตย์ละวันสองวันเองครับเราก็มีเวลาได้ถ่ายละครสองเรื่องได้แล้วใช่ครับก็สายธารหัวใจกับอาคมวันนี้เราอยู่ที่กองอาคมก็จะเป็นคิวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
นะอาคมในความคิดแรก
เฮ้ยได้ปล่อยแสงแล้วเว้ย <laughs> มันก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแบบ Black Magic ก็คือคิดอย่างที่เดี๋ยวที่ออกมาเป็นอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แหละครับแต่ว่าแค่เราไม่คิดว่าจริงๆแล้วตัวละครจะมีแง่ดีด้วยมีด้านดีด้วยมีด้านน่ารักด้วย
ส่วนร้อยตำรวจเอกทีเกื้อรับบทโดยอเล็กซ์เรนเดลเข้าฉากวันนี้วันแรกด้วยเช่นกันค่ะ ดูเหมือนจะเป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆระหว่างพี่น้องฝาแฝดชายหญิงนะคะ กับคุณหมอเอื้อการ แต่อาคมของพี่น้องคู่นี้ก็คือการมีพลังจิต สามารถมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคตได้ค่ะ เล่นเป็นฝาแฝดมีวิธีปรับตัวกันอย่างไรบ้าง ลองไปฟังทั้งคู่ดูค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่มันยังเป็นครั้งแรกก็เป็นธรรมดาเขาไม่เคยร่วมงาน เคยจะรู้จักกันแต่ว่าก็มาทำงานกับพี่กี้
ขอร้องขอร้องอย่ามา
<laughs> ก็มาเป็นฝาแฝดกัน ผมก็ว่าหน้าเหมือนกันนะดูได้อยู่นะ
คล้ายๆกันอยู่
เป็นฝาแฝดได้อยู่
ใช่และอายุเท่ากันด้วย
ใช่ ก็สนุกดีก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่น้องที่ เข้าขากันดี โดยสไตล์การเล่นของเขาแล้วกับสไตล์เราน่าจะไปด้วยกันได้
และการถ่ายทำในครึ่งวันหลังนะคะ จะย้าย location ไปที่ลานจอดรถค่ะ ซึ่งวันนี้จะใช้ตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับการถ่ายทำละครอาคมที่นี่ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศสดๆจากกองถ่ายละครเรื่องอาคมค่ะ คุณแหม่มคุณฝนค่ะ
ค่ะ